มีความสุขนะ โอเคค่ะ รู้เรื่องรู้เรื่อง โอเคโอเค เอาละเอาละเดี๋ยวจะเสียงแหบเสียงแห้งถ้าสมมติหิวน้ำหรือว่าคอแห้งไปลองดื่มนมถั่วเหลืองแบบกล่องกันดูนะจ๊ะเอาละค่ะเชิญทุกท่านนั่งได้เลยค่ะโอ้โห
คุณแนนไม่อยากนั่งข้างหมอใช่ไหมคะเดี๋ยวหมอขอสลับที่นะคะ
ค่ะ ไปกับคุณก็อย่าเลยค่ะ
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวไม่ยอมนะคะ
เอาคุณนาเดียคะคุณมีผัวแล้วนะคะ
สามีกลับไปแล้วก็ขอนิดนึง
นี่อ่ะ คุณก็เว้นให้ดิฉันบ้างเลยอย่าเลยค่ะนั่งใกล้น้องริทดิฉันเกรงว่าจะแหกกางเกงยีนเขามากขึ้นนะคะ กลัวอดใจแล้วมือไม่ไหวเดี๋ยวจะไปเย็บโหใหญ่เลยนั่งข้างหมอดีแล้วค่ะโอ้ยตายตายตายถามนาเดียก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงดิฉันถามตัดช่องคุณเลยแล้วกันลูกเป็นไงบ้างคะคุณ
สามีไม่ถามแล้วเนาะ
ก็ลูกเลยค่ะดูแลลูกเป็นยังไงคะในตอนนี้
ลูกเหรอคะตอนนี้ก็ซนมากนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เหนื่อยเนี่ยไม่ใช่ลูกแต่เป็นดิฉันนะคะเป็นคุณแม่ที่เหนื่อยมากเพราะว่าต้องวิ่งตามลูกตลอดกิจกรรมลูกทุกอย่างเนี่ยเด็กก็ต้องทำด้วยเตะบอลแม่ก็ต้องไปเตะด้วยว่ายน้ำแม่ก็ต้องว่ายด้วยก็คือใช้พลังมากกว่าเดิมค่ะคิดว่าเหนื่อยกว่าเดิม
ค่ะ ยิ่งมีลูกนะช่วงนี้ลูกเล็กก็ต้องคอยแบบดูแลกันแบบว่าทุกฝีก้าวกันเลยทีเดียวนะคะมาถึงน้องริทบ้างนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
อ่ะ น้องริทตอบได้ดีมากค่ะ
ยัง
พอใจไหมล่ะ ยังไม่ถามเลยกรี๊ดซะแล้ว น้องค่ะ
ครับ
ชีวิต เดี๋ยว จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยแค่ครับแค่นี้เองตายแล้วคุณเป็นคนอ่อนอ้อนอย่างนี้เลยนะคะค่ะ
จริงๆฮะ
ค่ะ
ใครอยู่ใกล้ไม่ได้ต้องซบอกครับ
ลิศคะ
ครับ
คุณเลือกเอานะคะว่าด้านนั้นเขียนไม่พรุนด้านนี้เขียนไม่เหี่ยวค่ะ คุณเลือกเอาค่ะและด้านนั้นเนี่ยที่สำคัญ หน้าอกเขาได้มีการใช้งานเรียบร้อยเลยด้วยค่ะ
เรื่องนั้นพี่คงสู้พี่แมนไม่ได้จริงๆ
พอตอนนี้น้องริทเราไปติวตำราการแพทย์กันดีกว่า
เอาละ หมอ เราเป็นหมอนะคะหมอ
คุณหมอครับเมื่อวานเพิ่งสอบเรื่องระบบสืบพันธุ์มาพอดี ครับ
พ่อจะค่ะเดี๋ยวเราจะพรุนไปกันใหญ่นะคะ เอาเป็นว่าโอ้ตายแล้วนี่คิดกันไปใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่จริงๆสอบเพิ่งเสร็จเมื่อวานจริงๆเรื่องนี้จริงๆใช่ครับ
จริงว่า เหรอ หมอเป็นหมอเรื่องผิวหนังกับชะลอวัยไม่เกี่ยวกับสืบพันธุ์ค่ะคุณ
คุณหมอก็ต้องผ่ามาแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถูกค่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันหลังเวที
นี่หมอ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ฉันคงประมาทหมอผิดไม่ได้แล้วสินะ จะไปเฉลยกันหลังเวทีจ้า เอาเลยจ้า อ่ะถามกับชีวิตคุณเป็นยังไงคะช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้างนอกจากไปสอบระบบสืบพันธุ์นะคะ
ก็จริงๆตอนนี้ก็ เพิ่งสอบเสร็จนะครับอย่างที่บอกก็คือเรียนค่อนข้างหนักครับตอนนี้ก็ ผ่ามาแล้วทั้งหมดคือเขาจะต้องเรียนเป็นบล็อกใช่ไหมครับคุณหมอครับตอนนี้ก็ผ่ามาหมดครบทุกบล็อกแล้วครบทุกระบบแล้วนะครับก็ถือว่าจบภาคทฤษฎีแล้วนะครับต่อไปก็คือจะเริ่ม
อ๋อ เตรียมปฏิบัติ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ
ใช่คือเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาสอบอนาโตมีไปอ่ะครับ
โอ้โห
แล้วเหมือนแบบก็มีผิดผิดถูกถูกบ้างเพราะว่าไม่ค่อยเก่งทฤษฎีอะฮะ
นี่
ใช่ ก็อยากได้คนติวอยู่เหมือนกัน
นี่ เอออันนี้ดิฉันไม่โทษหมอแล้วค่ะ ดิฉันว่านั่นก็ไม่ธรรมดา
นี่นะเขามีส่งตามอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รุ่นพี่รุ่นน้องกันค่ะ
ครับ
อ๋อเรียนหมอ
คุย ใช่ครับ
อ๋อ
คุยกัน
พี่ก็นั่งอยู่ข้างๆพี่ก็ติวให้ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
ส่งตามมา
ร่างใช้แล้วเขาไม่เอาค่ะคุณนาเดีย
อ๋อเหรอ
ค่ะ ถ้าวันไหนนะคะไม่มีอาจารย์ใหญ่บอกพี่นะคะ พี่ยินดีเลยทีเดียวอ่ะก็ช่วงนี้เรียนหนัก
ใช่ครับ
แล้วก็ยังร้องเพลงไปด้วย
ใช่ครับคือปกติก็จันทร์ถึงศุกร์ก็คือเรียน
ครับผม
นะครับส่วนเสาร์อาทิตย์ก็คือขึ้นกรุงเทพมาลงกรุงเทพมานะครับ
อ่า
มาทำงานใช่ครับ
แล้วเราก็จะมาเจอริทกันเนี่ยช่วงนี้เสาร์อาทิตย์
ใช่ ตอนนี้ก็สบายหน่อยปิดเทอม2 อาทิตย์
ก็จะอยู่กรุงเทพนานหน่อย
ครับนานมากเลย2 อาทิตย์ครับ
เอานะ
ครับ
ช่วงนี้นะเราเรียนหนักด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้ร่างกายเยอะสมองเยอะจริงๆนะคะพอๆกับคุณแม่เลยที่ต้องวิ่งไล่ตามลูกเพราะฉะนั้นถามคุณหมอดีกว่าว่าปัจจุบันนี้เทรนด์ในการดูแลสุขภาพของคนไทยในยุคปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ใช่ ครับ
ค่ะก็ปัจจุบันเนี่ยคนไทยจะใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะจะเห็นได้ว่าอย่างการออกกำลังกายการเข้าฟิตเนสหรือว่าเล่นโยคะหรืออย่างคุณแม่เองก็เล่นพิลาทิสใช่ไหมคะก็คนรุ่นใหม่ก็จะเล่นออกกำลังกายหลากหลายรูปแบบมากนะคะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยส่วนหนึ่งคือการออกกำลังกายส่วนหนึ่งคือการรับประทานอาหารก็สำคั่ญไม่แพ้กันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใส่ใจการรับประทานอาหารด้วยในเรื่องของการเลือกสรรหาอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างนมถั่วเหลืองเนี่ย
อ่า
ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่า
ค่ะ
นมถั่วเหลืองเนี่ยจะเป็นโปรตีนที่ดีกับสุขภาพนะคะแล้วก็
ค่ะ
ไขมันต่ำไม่มีพวกคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยนมถั่วพูดได้ไหมคะว่านมถั่วเหลืองเหมาะกับทุกท่านที่สามารถจะได้รับประทานได้นะคะ
ค่ะ เหมาะค่ะจริงๆเหมาะกับทุกวัยเลยด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอพูดถึงเรื่องคนทุกในปัจจุบันนี้ค่ะคนรุ่นใหม่หรือว่าบุคคลทั่วไปมีการบริโภคนมถั่วเหลืองมากน้อยแค่ไหนอะคะ
หมอว่าค่อนข้างมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่านมถั่วเหลืองเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นแบบกล่องเนี่ยมันจะพกพาง่ายนะคะอย่างตัวหมอเองเนี่ยเวลาตรวจคนไข้ใช่ไหมคะบางทีก็คนไข้มาเยอะแล้วก็เราก็เลยเวลารับประทานข้าวนะคะแล้วก็จะต้องมีนมถั่วเหลืองกล่องเนี่ยพกเอาไว้ที่ตรงโต๊ะตรวจเลยนะคะพอว่างปุ๊บก็เอามาดื่มก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออ เออ นะเพราะว่าอย่างเพราะฉะนั้นอยากให้คุณหมอพูดถึงประโยชน์นะคะของนมถั่วเหลืองว่านมถั่วเหลืองแบบกล่องเนี้ยค่ะมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ค่ะคือนมถั่วเหลืองเนี่ยนะคะมีประโยชน์เนี่ยหนึ่งเลยคือในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะคนที่อยากดูแลน้ำหนักนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นโปรตีนจากพืชซึ่งเป็นโปรตีนที่ดี
ค่ะ
นะคะไม่มีพวกไขมันอิ่มตัวเหมือนโปรตีนจากสัตว์นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุต่างๆในเรื่องของผิวพรรณนะคะเรื่องของไม่เหี่ยวนะคะนมถั่วเหลืองเนี่ยมีจะสังเกตว่าไม่เหี่ยวแล้วแบบหันไปมองตรงนี้
ค่ะ อืม เออ เออเออเออเราต้องฟังนะไม่เหี่ยวนะทำไมนมถั่วเหลืองทำให้เราไม่เหี่ยวคะ
ค่ะนะคะ ก็คือว่ามันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระไอโซเฟลโวนนะคะคนเราเนี่ยจะแก่หรือว่าเหี่ยวก็เกิดจากอนุมูลอิสระเพราะฉะนั้นการที่เราเติมสารต้านอนุมูลอิสระหรือไอโซเฟลโวนเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นการชะลอวัยอย่างหนึ่งได้
เออ เออ เออ
นะคะแล้วอันที่3ที่สำคัญมากเลยคือในเรื่องของกระดูก
ค่ะ
นะคะเพราะว่านมถั่วเหลืองเนี่ยเป็นแหล่งของแคลเซียม
อ่า
วิตามินดีแล้วก็แร่ธาตุต่างๆที่สำคัญในการสร้างกระดูกรวมถึงไฟโตเอสโตรเจนนะคะซึ่งจำเป็นกับการสร้างกระดูกด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในนมถั่วเหลืองมีประโยชน์เยอะจริงๆจนบางคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยได้ว่าอุ๊ยตายแล้วนมถั่วเหลืองมีประโยชน์มากขนาดนี้เชียวเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วถ้าสมมติที่สำคัญคือหารับประทานง่ายใช่ไหมถ้าสมมติอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยเราเรียนอยู่หรือเราทำงานเราไม่มีเวลาเราก็พกนมถั่วเหลืองกล่องติดตัวไว้
ค่ะอย่างสมมติว่าน้องๆเนี่ยต้องมารอพี่ริทใช่ไหมคะเกิดหิวขึ้นมาก็พกนมถั่วเหลืองกล่องขึ้นมาดื่มรอได้
ค่ะ เอ อมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเราอย่าไปกินอะไรกันเองอย่าไปกินแขนกินขาเพื่อนกินนมถั่วเหลืองแบบกล่องกันดีกว่านาเดียล่ะคะเราเป็นคนที่จะต้องดูแลลูกด้วยดูแลสามีด้วยเราดูแลตัวเองยังไงอะ
โอ้อันนี้สำคัญมากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แข็งแรงเราอ่อนแอไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้เต็มที่ดูแลสามีได้ก็จะบกพร่องและที่สำคัญเดียวว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยมันยากทุกช่วงอายุหมายถึงเป็นผู้หญิงที่ถ้าจะทำให้มีคุณภาพนะคะ เพราะว่านอกจากเราจะดูแลลูกดูแลสามีแล้วเราก็อยากจะสวยด้วย
อ่ะถูกสิ
ไอ้เรื่องแก่นี่เราไม่อยากแตะต้องเราไม่อยากเหี่ยวเราไม่อยากพรุนเราไม่อยากแก่ทั้งนั้น
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหันมาดูแลโภชนาการของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายด้วย
อ่า
อย่าง นมถั่วเหลืองเนี่ยจริงๆเดียทานมาตั้งแต่ท้องเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเราก็อยากจะบำรุงลูกแต่เราก็ไม่อยากอ้วน
เออ เออ
ก็เลยเลือกนมถั่วเหลืองเนี่ยแหละก็บำรุงทั้งกระดูกด้วยของตัวเองแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะได้แข็งแรงทั้งแม่และลูก
เออเออ ค่ะ อ่า
เพราะว่ามีลูกคนหนึ่งเนี่ยจริงๆในฐานะผู้หญิงนะคะพังทั้งร่าง
เออเพราะว่าเขาต้องดูดเอาสารอาหารเราไปทั้งหมดใช่ไหม
ใช่เอาไปเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลตัวเองอย่างหนักนะคะอะไรที่ว่าดีมีประโยชน์จัดมาเลย
เออ เออ เออ
เต็มที่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นนาเดียตอนนี้นะคือถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะเราก็คิดว่าอุยตายแล้วนาเดียก็ยังไม่ได้มีลูกมีสามีอะไรเลยนะเพราะนางยังแบบว่า
เหมือนเดิม
เป๊ะอยู่เออ
เจตนาไงคะเจตนาไม่ให้คนรู้
เออเหรอจ๊ะจ้ะไม่มีใครรู้กันทั้งประเทศเลยจ้ะ
เนอะ
เออเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้หญิงเราควรดูแลซึ่งจริงแล้วเนี่ยคุณหมอคะนมถั่วเหลืองนี่มันมีประโยชน์ต่อกระดูกผู้หญิงมากเลยใช่ไหมคะ
มากค่ะมากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนมถั่วเหลืองเนี่ยตัวสารสำคัญของมันเนี่ยก็คือตัวไฟโตเอสโตรเจนนะคะซึ่งเป็นฮอร์โมนคล้ายๆกับฮอร์โมนเพศจากพืชนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในผู้หญิงโดยเฉพาะถ้าอย่างของวัยของคุณกะละแมคือใกล้จะวัยทองแล้วเนี่ยเอ๊ะหรือเปล่าคะ
โอ้ยยังค่ะ โอ้ยดูดิหมอแต่ตัดขาอีกแล้วอะ
ยังใช่ไหม ตัดขายแล้วค่ะนะคะก็คืออย่างผู้หญิงถ้าเกิดว่าวัยเนี่ยใกล้จะวัยทองก็คือฮอร์โมนเริ่มหมดแล้วเนี่ยก็จะขาดตรงนี้ไปซึ่งตัวไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยสำคัญมากกับการสร้างกระดูกค่ะ
เออ อ๋อและที่สำคัญให้เรายังไม่ต้องรอให้ถึงวัยนั้นเราก็สามารถที่จะเสริมสร้างไว้ก่อนได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าพวกแคลเซียมพวกวิตามินดีนี่เราต้องสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะว่ามีประโยชน์เยอะแค่ไหนคุณริทคะคุณริทค่ะคุณมีวิธีการ ค่ะ ยังไม่ได้พูดเลยคุณมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ ก็วิธีการดูแลตัวเองนะครับก็จริงๆจริงๆต้องยอมรับว่าเป็นคนที่มีเวลาดูแลตัวเองค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าด้วย
ค่ะ
เรียนก็ค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะเสียสุขภาพกับการที่จะต้องนอนดึกเพื่ออ่านหนังสือใช่ไหมครับคุณหมอตอนที่เราเรียนเนี่ยคือมันตำรามันจะสูงมากเยอะมากแล้วเราต้องนั่งท่องทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเรียนเองนะครับก็คือจะเรียนเป็นแบบคาบต่อคาบก็คือจะไม่มีการหยุดพักนะครับคือถ้าเกิด
เออ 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 ครับ เออ
อยากทานอะไรหิวหรือว่าตื่นสายอะไรเงี้ยต้องรีบวิ่งมาซื้อขนมมีเวลาแค่5 นาทีอะไรประมาณเนี้ย
เออเออเออ
รวมทั้งเข้าห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ยคือ
กินไปถ่ายไปกินไปถ่ายไปอย่างนี้เลยเหรอคะโถชีวิตลิศ
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าก็คือทุกอย่างจะต้องค่อนข้างที่จะเวลาในการดูแลตัวเองค่อนข้างน้อยก็คือจะหาเวลาว่างแบบพักเที่ยงหรือว่าเวลามีคาบว่างอะไรเงี้ยครับก็คือจะพยายามไปชวนเพื่อนๆไปเข้าฟิตเนสออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ใช่ครับ
อ๋อค่ะ เออ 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 เราก็ต้องพยายามหาเวลาดูแลตัวเองให้ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะเพราะใช้ร่างหนักจริงๆคุณไม่มีเวลาดูแลตัวเองคุณก็ต้องหาคนช่วยดูแลคุณสิคะ
ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะฮะ
ได้ไหมคะ เหรอฮะ
ครับก็ตอนนี้สเปคในใจก็คือชอบเสื้อเขียวๆประมาณนี้
คุณจะขนพวกนี้ไปดูแลคุณทั้งหมดเลยเหรอคะ
เอาไปให้ริทดูแลนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่
เอานมถั่วเหลืองให้กินคนละกล่องนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ดู เอ อ
นะฮะยิ่งแบบสำคัญกับผู้หญิงเลย
นะ
นะฮะ
จะได้ไม่เหี่ยวไม่แก่แล้วก็ไม่พรุน
จริงๆครับคือหลายๆคนไม่รู้นะฮะว่าแบบว่าจริงๆการกินอาหารเนี่ยเข้าใจว่ากินโปรตีนก็พอแล้ว
เออ
กินห้ามกินไขมันนะหรืออะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่จะรู้ในภาพกว้างๆแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอย่างเช่นโปรตีนที่เรากินเข้าไปพอเข้าไปในร่างกายจะถูกย่อยเป็น
เออ ครับ
amino acid ถูกไหมครับ
อ๋อ
ถูกย่อยเป็นอะมิ
เอาแล้วเริ่มเป็นศัพท์วิชาการแล้วนะพวกเรา สมกับเป็นเรียนหมอจริงๆเลย เออ ต่อ
เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับคือพอกินโปรตีนเข้าไปถูกย่อยเป็นกรด
เลคเชอร์มาเลย
amino acid นะครับก็คือข้างในนั้นอ่ะมันจะมีทั้ง
เออ
amino acid แบบที่จำเป็น
อ่า
นะครับแล้วก็ที่ร่างกายเราผลิตได้นะครับตัวที่ร่างกายเราผลิตได้เพราะฉะนั้นก็การทานจากภายนอกเข้ามาในร่างกายเนี่ยอาจจะความจำเป็นน้อยหน่อย
เออ อ่า
ส่วนตัวที่ไม่จำเป็นส่วนตัวที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นนั้นก็คือ ร่างกายเราไม่สามารถผลิตได้นะครับก็คือเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานจากภายนอกเข้ามา
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งมันหาได้จากไหน
เออ
มันหาได้จากถั่วครับ
อ๋อ
มันอยู่ในถั่วใช่
เพื่อเป็นการเพิ่มโปรตีน
คือ ใช่
เออ
คือถ้าเกิดเราขาดอะมิโนจำเป็นตัวนั้นบางทีเราอาจจะ ไม่สามารถสร้างเขาเรียกว่าอะไรสร้างโปรตีนในร่างกายเพิ่มในการเพิ่ม DNA แล้วก็เป็นโปรตีน
กล้ามเนื้อ เออเออ
ใช่ครับเซลล์ต่างๆต้องใช้โปรตีนในการ
เออ
สร้างพลังงานขนส่งพลังงานทำทุกอย่างต้องใช้โปรตีนหมดเลยถ้าเกิดเราขาดกรดอะมิโนจำเป็นแล้วก็
เออ อ่า
ทำอะไรไม่ได้หรืออย่างไขมันอย่างเงี้ยหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงไม่ทานไขมันกลัวอ้วน
เออ อ่า ค่ะ
แต่จริงๆแล้วไขมันก็มีหลายประเภท
เออ
มีไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัว
เออ
นะครับซึ่งการทานไขมันบางประเภทอย่างเช่น LDL กับ HDL
เออเอาสิ
ถ้าเกิดปริมาณ LDL ในร่างกายสูง
เออเออเออมีประโยชน์มีประโยชน์ มีประโยชน์ใช่ไหมคุณหมอใช่ไหมเออ
ใช่ไหมครับคุณหมอถ้าเกิด
LDL เป็นไง
LDL ในร่างกายสูงแต่ HDL ซึ่งเป็นไขมันดีเนี่ยของเราต่ำ
เออ เออ
ก็คือจะทำให้โอกาสที่เราจะเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดเพิ่มมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกทานไขมันเราต้องดูให้ได้ว่าไขมันจากไหนมีประโยชน์
เออ เออ
ไขมันที่มีประโยชน์อย่างเช่นจากน้ำมันมะกอกนะครับที่ไม่มีประโยชน์อย่างเช่นจากคุกกี้จากอะไรอย่างพวกอาหารทอดๆทั้งหลายอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเลือกดีๆด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ
เออ อ่ะ เออเออ เออ เฮ้ย
นี่เขาแววเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะเนี่ย
เอ เออ พูดจามีเป็นนักร้องที่เป็นพูดจามีวิชาการที่สุดที่เคยได้ยินมาเลยอะ สุดๆเลยเฮ้ยขอบคุณมากเลยมีประโยชน์แล้วก็ที่สำคัญแฟนคลับได้ฟังกันในวันนี้เราก็จะได้รู้ด้วยนะว่าเราควรรับประทานอะไรอย่างไรดีนะ
ครับ ครับ ฮะ
สิ่งเดียวที่ห้ามรับประทานคืออย่ารับประทานพี่ริทเข้าไปนั่นเอง เหลือเขาไว้นิดนึงให้เลคเชอร์ลองฟัง
เขากินตัวริทไม่ได้หรอกครับ
ทำไมคะ
แต่เขากินหัวใจริทได้ครับ
หมอคะ หมอดำเนินรายการก็จะขอไปอ้วกก่อนนะคะ กลับมาก่อน อ๋อฉันเข้าใจแล้วโอ้เธอมีคนรักเธอหลงเธอกันขนาดนี้นะจ๊ะ เอาละจ้ะวิธีการดูแลของตัวเองของตัวของเขาเองก็บอกกันไปแล้วนะคะบอกกันมาเลยนะคะเรื่องเราเราต้องกินอะไรยังไงดูแลตัวเองยังไงซึ่งเป็นประโยชน์มากๆแต่คุณหมอคะมีคนหลายคนถามบอกว่าอ้าวเพราะบอกว่าเรารู้ละนมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์โอเคจะกินกันละแล้วถ้าสมมติว่าเรากินแบบสดๆเลยดีไหมคั้นนมถั่วคั้นเอาถั่วเหลืองมาทำเองจะได้ประโยชน์ดีกว่าไหมดีกว่ากินแบบกล่องไหมเพราะบางทีคิดว่าอยู่ในกล่องแล้วเนี่ยสารอาหารมันจะหายไปอะค่ะ
ค่ะก็มีคนถามบ่อยนะคะพูดถึงเนี่ยเรามาดูหลักฐานตรงหน้าอย่างคนที่ทานนมถั่วเหลืองกล่องเป็นประจำสองท่านนะคะหล่อสวยไหมคะ
ค่ะ เห็นไหม
หล่อนะคะอันนี้คือหลักฐานที่เห็นชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยนมถั่วเหลืองกล่องนะคะมีงานวิจัยนะคะว่าถ้าเกิดว่าผลิตนะคะโดยที่ถูกลักษณะนะคะใช้ความร้อนในระยะเวลาแค่สั้นๆนะคะแล้วก็ผลิตในห้องที่ปราศจากเชื้อแล้วบรรจุภัณฑ์เนี่ยป้องกันไม่ให้ออกซิเจนเข้ามาได้จริงนะคะตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยเก็บตัววิตามินแร่ธาตุโภชนาการต่างๆได้ครบนะคะแล้วก็ปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ
ใส่ไหมใส่ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่ผู้บริหารของเราก็ได้บอกไปแล้วนะคะอย่างเตต้าแพ็คเนี่ยที่ได้เป็นคนที่ผลิตนมถั่วเหลืองกล่องเนี่ยก็บอกแล้วว่ามีการป้องกันถึง6ชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นในคุณค่าสารอาหารที่นมถั่วเหลืองที่ถั่วเหลืองมีเนี่ยมันก็ยังคงไว้อยู่ในกล่องได้อยู่นะคะงั้นมาถามนาเดียกันบ้างดีกว่าเราเป็นคุณแม่มือใหม่คุณแม่ทันสมัย
ค่ะ
การรับประทานนมถั่วเหลืองแบบกล่องเชื่อว่ามันจะให้ประโยชน์ยังไงกับเราบ้างคะ
สำหรับเดียเนี่ยง่ายๆเลยค่ะคือสะดวกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดียพกใส่ติดรถไว้เลยค่ะแล้วลูกเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดไปไหนก็กระเตงไป
ค่ะ เออ
เวลาแม่ก็ต้องหิวบ้าง
ใช่
แม่ก็ต้องหิวบ้างแม่ก็หยิบขึ้นมาทาน
เออ
แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเดียอยากให้เขาเห็นภาพนี้บ่อยๆมันจะเป็นการปลูกฝังว่าการกินนมการกินนมถั่วเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวัน
เออ เออ
อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นบ่อยๆแล้วเดี๋ยวฝึกให้เขาทานแบบกล่องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเห็นแม่ทำเขาก็ทำตาม
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นก็จะเป็นกันเรื่องอ้าวแม่ทำเราอยากกินบ้างดูดไปดูดมากล่องเดียวกัน
เออ
อย่างเงี้ยค่ะเดียก็รู้สึกว่าสะดวกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดียก็จะต้องเลือก บรรจุภัณฑ์แล้วก็ทั้งผลิตภัณฑ์ข้างในแล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานสะอาดแล้วก็ได้รับการการันตีว่าปลอดภัยจริงๆนะคะเราก็ต้องศึกษา
เออ เออ นะ เออเห็นไหมนางเป็นคุณแม่ทันสมัยนะนางก็ดูว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเองอะไรที่ปลอดภัยสำหรับลูกและโดยเฉพาะช่วงนี้รถติดนะรถติดมากๆเลยนะ
หิวนะคุณแม่ก็หิวบ้างค่ะของลูกนะเตรียมพร้อมของแม่เนี่ยเราพกไปเลยเป็นกล่องแบ่งกันกินสองคน
เออ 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 นะแล้วพ่อล่ะโอเคเพราะฉะนั้นลูกกินแบบกล่องไปแล้วแล้วพ่อกินแบบไหน
บ้า อันนี้เขาคุยกันที่บ้าน
เอาไม่พ่อก็กินแบบกล่องได้นะเดีย
อ๋อเหรอเอานึกว่าอีกเรื่องหนึ่ง
เออ กินแบบกล่องได้นะเดียทะลึ่งอ่ะ
เอาก็พี่แม่หยอดมาก่อนน่ะ
คือพ่อกินได้ทั้งแบบกล่องแล้วก็แบบเต้านะคะได้ทั้งสองแบบ
ใช่ สดๆกินแบบกล่องเหมือนกันอันนี้เราก็จับใส่รถให้เขาไปเหมือนกันค่ะล้อเล่น
สดได้สดได้ เออแบบกล่อง โอเค เห็นไหมแม่บ้านยุคใหม่นะให้ทั้งดูแลทั้งลูกและดูแลทั้งสามีสำหรับริทเองการดื่มนมถั่วเหลืองแบบกล่องมีประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
ก็ คือการดื่มนมถั่วเหลืองแบบกล่องอย่างแรกก็คืออย่างที่บอกคือสะดวกสบายนะครับอย่างที่ริทบอกว่าคือเวลาพักคาบริทมีแค่ประมาณ5 นาทีนะครับรวมการหาของทานและการรับประทานการเข้าไปปัสสาวะอุจจาระอะไรเงี้ยนะครับให้เสร็จเรียบร้อย
เออ
คือเข้าห้องน้ำนั่นเอง
เออ
นะครับก็คือ แบบมันก็จะมีสหกรณ์อยู่ข้างล่างเงี้ยแบบทุกวันนี้แบบว่าร้านขายของเราหาไม่ยากแล้วหาได้ง่ายแล้วทุกร้านจะต้องมีนมถั่วเหลืองอยู่ในนั้นแบบกล่องอยู่ในนั้น
เออ ใช่ เออ เออ
เราก็แค่วิ่งลงไปนะครับ
เออ
หยิบมานะครับจ่ายเงินนะครับฉีกซองที่หุ้มหลอดอยู่แล้วก็เจาะแล้วก็ดูดได้เลยฮะ
ขอบคุณค่ะ คุณนี่เป็นคนอธิบายแบบเห็นภาพจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะถึงขนาดดูดเลยนะคะไม่อธิบายตอนทิ้งด้วยเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
ค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นมันคือสะดวกสบายสำหรับเรา
ครับ สะดวกสบายได้ประโยชน์ด้วยนะครับจริงๆประโยชน์ของนมถั่วเหลืองเนี่ยมันก็มีมากกว่านั้นอีกเยอะยิ่งโดยเฉพาะคุณแบบผู้หญิงอย่างเงี้ยยิ่งมีประโยชน์นะครับจริงๆแล้วนะครับเพราะอย่างที่คุณหมอบอกคือมีเอสโตรเจนอยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ อืม
เอสโตรเจนก็คือฮอร์โมนเพศหญิงเนาะทุกคนทราบใช่ไหมฮะฮอร์โมนเพศหญิงคือ
เออ
ผู้หญิงเนี่ยจะมี เอาวัยหลักๆ3วัยนะครับ
เออเออเออ
1คือวัยก่อนวัยเจริญพันธุ์นะฮะ2คือวัยเจริญพันธุ์
อ่า อ่า
3คือวัย หมดประจำเดือน
เออ
ก็คือวัยทองใช่ไหมนะครับ
เออ โชคดีนะเรายังไม่ถึง เรายังอยู่ช่วงเจริญพันธุ์อยู่
คือไอ้ช่วงเจริญพันธุ์เนี่ยคือทุกคนในที่นี้คือเริ่มตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกเราจะสามารถสร้างฮอร์โมนได้สร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนได้
เออ เออ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอหมด ประจำเดือนหรือว่าวัยทองปุ๊บเนี่ย
เออ
เราสร้างไม่ได้แล้วนะแล้วเอสโตรเจนเนี่ยจำเป็นคือยังไงรู้ไหมครับอันนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นสำคัญกับที่ริทเรียนนะครับคุณหมอริทเรียนมาริทไม่รู้ว่าปฏิบัติ
เออ ครับ
เรียก
จริงเป็นยังไงนะฮะ
ต้องเรียกต้องเรียก
นี่ไง
แต่ว่า
ไม่ต้องเรียกพี่แล้วไม่ต้องเรียกคุณหมอ
อะไรอะไร
ครับ
อะไรหมอ
ไม่เพราะเราเป็น
กับพี่เพ้ออะไรเนี่ย
เอ้าเราเป็นน้องแค่น้องหมอพี่หมอกัน
อ๋อเหรอ
อ่าใช่
เชียร์นะหมอ
ครับคุณพี่หมอครับ
เออ
ก็
ค่ะ
นะครับก็คือพอหมดประจำเดือนเอสโตรเจนเนี่ยเราจะสร้างแทบจะไม่ได้แล้วเนาะใช่ไหมครับ
ใช่
เออ
คุณหมอนะครับ
ใช่ค่ะแต่ขอเสริมนิดนึงว่าจริงๆไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง
ฮะ
ผู้ชายก็จำเป็นสำหรับการทานนมถั่วเหลืองเหมือนกันนะคะแล้ว
เออ
ฮะ
ก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งโปรตีนมีทั้งแคลเซียมวิตามินดีซึ่งทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยต้องการหมด
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยในร่างกายของคนเราเห็นว่าเป็นผู้ชายไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเพศชายนะเรามีฮอร์โมนเพศหญิงในร่างกายด้วย
เออ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะผู้หญิงอันนี้คือเรื่องจริงส่วนผู้หญิงก็ไม่ได้มีแต่ฮอร์โมนเพศหญิง
เออ
ถูกแล้วก็มีฮอร์โมนเพศชายด้วย
มีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายด้วยนะครับแต่ว่าปริมาณมากน้อยจะแตกต่างกัน
เออ อ่า
ตามเพศของเรา
อ่า
นะครับก็คืออย่างเช่นการทานนมถั่วเหลืองเนี่ยคือ หนึ่งคือได้แคลเซียมแคลเซียมใช้ทำอะไรนะครับใช้เพิ่มเขาเรียกว่า
อ่า
bone density
อ่า
นะครับหรือว่า bone mass ของเราให้เพิ่มขึ้น
มวลกระดูกให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ถูกต้องซึ่งการเก็บมวลกระดูกเนี่ยหลายๆคนคิดว่าอุ้ยเดี๋ยว60ถ้าไปกินนมก็ได้ยังทัน
โอ้ตาย
จริงๆไม่ใช่
เออ เออ
เราต้องเริ่มสะสมมวลของกระดูกเราตั้งแต่ตอนนี้
เพราะถ้าเรามีมวลกระดูกน้อยจะเป็นยังไงคะคุณหมอฤทธิ์คะ
พอถึงวัยหนึ่งช่วงหลังจากหมดประจำเดือนเนี่ยให้เราทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสูงมากนะครับเพราะว่าตัวเอสโตรเจนเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการรักษามวลกระดูกของเราไม่ให้มีการสลายไป
เออ เออ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นมากแล้วก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นบ่อยมากกับผู้หญิงที่อายุเยอะๆใช่
โอ้โห
ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณหมอฤทธิ์ค่ะขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยค่ะ ชอบอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเลยอ่ะ
มันค่อนข้างเก็บกดครับเพราะว่า
อ๋อเหรอคะ
บางทีเรียนมาแล้วมันแบบยังไม่ได้ใช้อะไรเลยพอมันมีโอกาสได้พูดมันเลยอยากบอกต่อให้กับทุกคนฟัง
ไม่ได้ใช้ เออ เออ
จริง
ดีดีร้อนวิชาร้อนวิชา เออดี แต่มันเป็นประโยชน์นะเราให้เวลาเลคเชอร์อีกประมาณ3
ๆครับ
ชั่วโมงได้ค่ะ
หมดแล้ว
พี่แม่อันนี้มี
อะไร
ครับ
คำถามนะคะจะถามคุณน้องหมอกับคุณพี่หมอใน
ครับ
เออถามมา
ฐานะที่มีลูกชายนะคะแล้วก็
เออ
ครับ
เห็นว่าการดื่มนมถั่วเหลืองเนี่ยเน้นว่าผู้หญิงดื่มแล้วดีและจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายอย่างที่คุณหมอบอกดื่มแล้วก็ดีแต่ว่า ถ้าทานเยอะมันเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศหญิงมาก
อ๋อ
จะเป็น
เกินไป
เขาจะไป
อะไรไหม
ไหมอะไร
เพิ่มไหม
อย่าง
ค่ะ
ใช่ไหม
นั้นอะไรอย่างเงี้
อันนี้
เออ
ยค่ะ
สบายใจได้นะคะจริงๆแล้วมีงานวิจัยแล้วนะคะว่าในผู้ชายเนี่ยขอให้ดื่มเป็นลิตรติดต่อกันเป็นเดือนนะคะแล้วก็เอามาวัดในเรื่องของฮอร์โมนหรือว่าไปวัดไปจนถึงปริมาณกับคุณภาพของอสุจิเลยเนี่ยทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ อ๋อสบายใจได้
ค่อยยังชั่ว
จริงๆเห็นง่ายๆจากคนที่แบบเขาเป็นผู้ชายแต่เขาอยากเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะพยายามกินฮอร์โมนเพศหญิงถูกไหมฮะกินยาคุมอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ เออ
นะครับคือไม่งั้นถ้าเกิดเขาสามารถกินแล้วแสดงออกลักษณะทางเพศหญิงได้เขาก็มาดูดนมกล่องทุกวัน
เออ
มันไม่ได้
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
มันไม่ได้ครับ
ไม่เกี่ยวนะเพราะฉะนั้นนมถั่วเห เหลืองก็สามารถให้ประโยชน์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายได้ แล้วก็ทุกเพศทุกวัยจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราพอได้รู้จักนมถั่วเหลืองกันมากขึ้นแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ประโยชน์ของนมถั่วเหลืองแบบกล่องกันมากขึ้นแล้ว ก็หวังว่าคนไทยเราเนี่ยจะเพิ่มปริมาณการดื่มนมถั่วเหลืองกล่องกันให้มากขึ้น อิ่มอร่อยแล้วก็สะดวกสบายอย่างนี้นี่เองนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดื่มกันเยอะๆค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับสาระความรู้และความบันเทิงจากทั้ง3ท่านจริง ๆ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับแพทย์หญิงธิดาการุจิพัฒนกุลค่ะ คุณนาเดียสนกุลค่ะ และคุณริทเดสตาค่ะ คุณ